สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีกรกฎขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวนะคะ เราจะพยากรณ์ดาวประจำเดือนกันยายนช่วงครึ่งเดือนแรก 2563 ต้องบอกไว้ก่อนว่าช่องของเรานั้นพยากรณ์ตามแบบโหราศาสตร์ไทยตามลัคนาราศี คนที่เข้ามาใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของลัคนาราศีก็กดคลิกลิงก์ไปที่ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่าเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างชื่อช่องนะคะ เข้าไปดูที่โพสต์แรกสุดเลยโพสต์ปักหมุดแอดมินได้ทำตารางไว้ให้คุณเทียบลัคนาและราศีเรียบร้อยแล้ว ดูง่ายค่ะ แต่ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามไว้ไม่ว่าจะทาง YouTube หรือทาง Facebook แอดมินจะทยอยตอบให้นะคะ คอมเมนต์พูดคุยไว้ก็ได้ แอดมินจะตอบทุกคนเลยทีเดียว แล้วก็ตอบเองก็จะตอบช้าหน่อยเพราะว่าต้องค่อยๆทยอยตอบไปนะคะสำหรับลัคนากรกฎและราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมเนี่ย คุณมีดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์ทำให้บุคลิกลักษณะของคุณค่อนข้างเย็นๆระมัดระวังอ่อนหวานแต่ว่าคุณมีเซนส์ไวต่อสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ชาวกรกฎมักจะรักสวยรักงามรักคนในบ้านรักเพื่อนฝูงเพียงแต่โดยมากแล้วชาวกรกฎนั้นค่อนข้างที่จะดื้ออยู่บ้างแต่ก็ฉลาดและเอาใจใส่คนอื่นเช่นเดียวกันคุณเจอการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ ก็การเปลี่ยนแปลงใหญ่ปัญหาใหญ่แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาและการรับมือ ที่ผ่านๆมานั้นก็ทำได้ค่อนข้างดีนะคะ ชาวกรกฎหลายคนเนี่ยในช่วงนี้ต้องเปลี่ยนวิธีคิด วิธีใช้ชีวิตวิธีการทำงาน ซึ่งถ้าหากคุณเปลี่ยนเนี่ยมันเข้าเกณฑ์ดวงชะตา มันจะทำให้ชีวิตดีขึ้น ตั้งสติตั้งตัวแล้วก็ลองค่อยๆคิดแก้ปัญหา คุณจะแก้ปัญหาผ่านไปได้ค่ะ ด้วยความฉลาดของความเป็นชาวกรกฎนี่แหละ สำหรับดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีดาวใหญ่2ดวงของคุณเนี่ยยังคงกุมร่วมกันอยู่ในครึ่งเดือนแรกกันยายนนะคะ อยู่ในราศีธนูภพอริ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นตัวแทนของผู้ใหญ่ผู้อาวุโสครูบาอาจารย์ ผู้มีวัยวุฒิและคุณวุฒิมากกว่า เมื่อเขาเดินลักษณะนี้เจ้าชะตาอาจจะมีความคิดที่ไม่ค่อยลงรอยกับผู้ใหญ่ หรือไม่ก็ผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนเกื้อกูลกันมาก็ไม่มีทีท่าเหมือนเดิม ห่างเหินกัน ไม่ถูกใจกัน แล้วก็บางคนก็มาทำตัวเป็นอุปสรรคต่อเจ้าชะตาไปซะแบบนั้นก็เป็นไปได้นะ อีกนัยหนึ่งก็คือต้องระมัดระวังผู้ใหญ่ในบ้าน หรือว่าผู้ใหญ่ที่คุณให้ความเคารพนับถือว่าอาจจะมีเหตุเจ็บป่วยในระยะนี้ และด้วยความเป็นเกษตรสองเรือนเป็นไปได้ว่าเจ้าชะตาจำเป็นอย่างมากในระยะนี้ต้องใช้สติใช้ความรู้ที่ตัวเองมีนะคะ มาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ที่มันประเดประดังเข้ามาใส่เนี่ย พิสูจน์ตัวเองนะคะ กรกฎ ถ้าคุณผ่านไปได้แก้ปัญหาไปได้ คุณจะพบกับความสำเร็จเพียงแต่ว่าดาวเดินลักษณะแบบนี้มันจะพบความเสียหายก่อน แล้วถึงจะพบเรื่องดี ในส่วนของดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ เขากุมร่วมกับพฤหัสไงอยู่ในภพอริ ก็จะมีปัญหาระหว่างคุณกับคู่ครองอยู่บ้าง แต่ในดวงชะตาไม่ได้บอกว่าหนักหรือรุนแรง เพราะเสาร์ไม่ได้แสดงแสนยานุภาพเต็มที่ มีพฤหัสคุมอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นนั่นแหละ เก็บเอาเรื่องเก่ามาพูดใหม่ สิ่งที่แอดมินอยากบอกชาวกรกฎก็คืออะไรที่ผ่านไปแล้วให้ผ่าน อะไรที่บอกว่าให้อภัยแล้วก็ไม่ต้องกลับไปวนคิดเนาะ ก็ประคับประคองดูแลกันไป หรืออีกในนึงก็ให้ระมัดระวังว่าอีกฝ่ายนั้นมีสิทธิ์ที่จะเจ็บป่วยได้ ถ้าในช่วงระยะเวลานี้คุณมีปัญหาทางด้านหนี้สินนะคะ ดาวบอกว่าคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาและผ่านไปได้จะมีคนเข้ามา ให้คุณได้พึ่งพิงได้ปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินแล้วก็แก้ไขมันผ่านไปได้ด้วยนะ ในวันที่2กันยายน ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ย ย้ายจากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีกรกฎในเรือนเจ้าชะตา ได้ตำแหน่งราชาโชค ความรักในระยะนี้คนโสดจะมีคนเข้ามาหา แล้วไม่ได้แค่เข้ามาหาคนเดียวนะ เข้ามาแบบเพียบเลย เพราะว่า ดาวศุกร์เป็นราชาโชคอะ จะมาเยอะมาก มาให้เลือกมาก แล้วระยะนี้กรกฎก็จะชอบแต่งตัวด้วย เป็นสาวๆก็ชอบเครื่องประดับ เป็นหนุ่มๆก็รักสวยรักงาม รักความดูดีเพียบพร้อม บางคนจะรู้สึกว่าตัวเองอะกรุ้มกริ่ม คุณจะดูมีเสน่ห์มากๆในระยะนี้ก็ต้องประคับประคองสตินะ คนเข้ามามากปัญหาก็มีมาก สิ่งที่ควรพึงระวังก็คือระวังเกี่ยวกับเรื่องรักซ้อน ไม่ว่าคุณจะไปซ้อนเขา หรือว่าเขามาซ้อนคุณสำหรับคนที่มีครอบครัว คนที่บ้านหรือว่าคู่ครองจะรักคุณมาก รักคุณสุดๆไปเลย เรียกว่าตามถามไถ่ตลอดเวลารักนะคะ ไม่ใช่หึงหวง เป็นความรักแบบที่เป็นไปตามดวงดาว ความเป็นราชาโชคของดาวศุกร์จะเต็มให้คุณเต็มไปด้วยความหอมอ่ะ มีแต่คนลุมล้อม และบางทีโชคลาภทางด้านการเงินการงาน ก็เข้ามาด้วยในระยะนี้ ดาวศุกร์ในภพนี้ให้คุณกับคุณค่ะ ทั้งคนโสดและไม่โสด เรียกว่าชีวิตรักดีมากๆ เพียงแต่สิ่งที่ต้องระวังก็อย่างที่บอกอะ ระวังรักซ้อน ระวังไปซ้อนรักเขา แล้วก็ระวังเรื่องเพื่อนฝูงทรยศหักหลัง ระวังเสียใจเพราะคนสนิท สุดท้ายระวังมากๆ บางคนปลงไปเลยนะ อยากอยู่อย่างสงบ อยากสันโดษ ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครเลยก็มี สำหรับการลงทุนอะไรต่างๆของชาวกรกฎในระยะนี้ ถ้าเป็นการลงทุนเกี่ยวกับการต่างประเทศ หรือว่าไปทำ YouTube ไปทำงานออนไลน์ ไปทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับคนต่างประเทศเงินต่างประเทศเป็นล่ามเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดีนะ ถูกโฉลกก็จะประสบความสำเร็จ แล้วก็ดวงชะตามีโอกาสที่ว่าจะได้ไปร่ำเรียนเมืองนอก หรือว่าไปทำงานเมืองนอกก็มีนะคะ สำหรับดาวพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ในช่วงครึ่งเดือนแรกยังอยู่ที่เรือนการเงิน ได้ตำแหน่งราชาโชคมหาจักรอุจาวิราชและเกษตราธิบดี คือมันได้มาตั้งแต่เดือนที่แล้วไง นับได้ว่าเงินทองเนี่ย เยอะเพื่อนฝูงอ่ะมาก แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีทั้งแย่และดีสลับกันไง เวลาดีก็ดีโดดเด่น เวลาแย่ก็แย่เกินเบอร์ ดังนั้นเจ้าชะตาจะต้องตั้งสติให้ดีในระยะที่ดาวเดินขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะคะ เพราะว่าตำแหน่งและโชคลาภต่างๆที่ได้มานั้นให้ผลก็จริง แต่ความเป็นภพวินาศยังอยู่ไหม ยังอยู่ค่ะ ดังนั้นเพื่อนฝูงในระยะนี้ ถ้าเป็นคนต่างชาติต่างภาษาจะดีกว่า พี่น้องญาติมิตรนี่ ระวังไว้เลยนะคะ เพราะว่า มันมีเรื่องของการดีลงานร่วมงานลงทุนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยยังไว้ใจไม่ได้ แล้วก็เรื่องอื่นๆก็จะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อย แต่ว่าผ่านไปได้จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าบอกไปแล้วไง อะไรก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวกับวินาศมรณะอริเนี่ย ถ้าดาวอีกดวงหนึ่งดีแล้วเดินเข้าไปคุณจะเสียหายก่อนแล้วคุณถึงจะได้รับประโยชน์ ในส่วนของดวงอาทิตย์ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเขาสถิตอยู่ที่ภพการเงินค่ะ กลุ่มร่วมกับพระราหู ดูเป็นคู่มิตรคู่วิชาการคู่พูดคุยแต่มันหนักไปในทางโอ้อวดไง ถึงแม้ว่าจะโอ้อวดในเรื่องจริงอะแต่มันก็มีคนไม่ชอบไง หากอุดจุดรั่วไม่พูดเยอะเกินไปเนี่ยจะดีจะส่งเสริม ตัวพระอาทิตย์กับพระพุธนั่นเนี่ยเขาเป็นคู่มิตรกันก็จริงแต่เขาเป็นศัตรูคู่ธาตุด้วยนะคะ พระอาทิตย์ธาตุไฟ พุธธาตุน้ำ มีสิทธิ์มากๆที่ระยะนี้เจ้าชะตาจะพูดน้ำไหลไฟดับ และแน่นอนว่ามีสิทธิ์ที่จะมีคนไม่ชอบคุณเพราะคำพูด ดังนั้นเวลาจะพูดอะไรออกไปก็กลั่นกรองคำพูดของเราให้ดีนะคะ ทีนี้เงินทองจะมาทางไหน มาทางเพื่อนฝูงเหมือนกันค่ะ ก็เน้นไปในทางเพื่อนต่างชาติต่างภาษาหรือว่าเพราะว่าเพื่อนสนิท หรือว่าญาติมิตรนั้นหวยไปลงตรงที่เป็นเจ้าเรือนวินาศมากุมร่วมนี่แหละค่ะ ระมัดระวังนะ เพื่อนสนิทคนใกล้ชิดถ้าลงทุนลงหุ้นคัดเลือกเพื่อนให้ดีๆ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง ระยะนี้เงินทองเก็บไว้ดูแลตัวเอง อย่าเพิ่งให้ใครยืม เพราะว่ามันจะกลายเป็นหนี้ศูนย์ ในวันที่ 10 ดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเรือนลาภะ คราวนี้อยู่ยาวๆไปช่วงกุมภาพันธ์ มรณะเข้าลาภะ เรือนลาภะนั้นมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน พอเข้าไปอยู่ในบ้านดาวศุกร์เป็นยังไงคะ ราหูก็สนุกเลย เพราะว่าตัวราหูนั่นน่ะคือความรุ่มหลงมัวเมา ตัวดาวศุกร์ก็เป็นฉายแสงแรงๆเกี่ยวกับเรื่องความรัก เรื่อง การใช้เงินเก่ง เรื่องความสวยงาม เรื่องดนตรี เรื่องความสุรุ่ยสุร่าย เจอกันนี่เป็น กอดคอกันไปเลย ทีนี้ถ้าเกิดคุณปล่อยตัวปล่อยใจไปตามดาวราหูเนี่ย สุดท้ายแล้วเรื่องครอบครัวหรือความรักก็จะพังเสียหายไปได้ สิ่งที่ต้องทำก็คือตั้งอกตั้งใจตั้งสติให้ดี ดาวราหูของเราจะย้ายเข้าเรือนโชคลาภของเรา มีสติรู้ตัวไม่มัวเมากับอบายต่างๆ ก็จะช่วยให้คุณอยู่รอดปลอดภัยนะคะ แอดมินเป็นกำลังใจให้เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นความหมายทางด้านไม่ดี แต่ถามว่ามันมีด้านดีไหม ราหูน่ะเป็นเจ้าเรือนมรณะ เป็นอันว่าคุณจะได้ลาภได้ผลจากเรื่องเก่าๆ ของเก่าๆ ผลประโยชน์เก่าๆ หรือแม้แต่ความสำเร็จเก่าๆ รื้อขึ้นมาแล้วยังได้เงินได้ทองอ่ะ คือมันอาจจะได้รับประโยชน์จากเพื่อนฝูงที่ทิ้งไว้ให้ หรือว่าคู่ครองซื้อให้ ซึ่งแนวโน้มในดวงเนี่ย คู่ครองคนรักของเจ้าชะตาระยะนี้ค่อนข้าง มีโชคมีลาภนะคะ อาจจะให้คุณได้ทั้งอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สินต่างๆก็เป็นไปได้ ที่สำคัญระยะนี้ถ้าเกิดมีการเดินทางขึ้นคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอันดีค่ะ สรุปโดยรวมแล้วเจ้าชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยหากทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศหรือไปเรียนต่อไปทำงานที่ต่างประเทศ ประสานงานกับชาวต่างประเทศหรือว่าทำอะไรก็ตามที่ได้เงินจากต่างประเทศเนี่ยคุณจะสำเร็จเป็นการดีค่ะ แต่หน้าที่การงานอาจจะมีอึดอัดขัดใจกับผู้ใหญ่ที่เป็นอุปสรรคอยู่บ้างก็ต้องระมัดระวังตัว ระมัดระวังใจให้ดี การพูดจาเจรจาอย่าโอ้อวด เพราะว่าศัตรูที่แอบแฝงจะทำให้คุณเดือดร้อนขึ้นมา คู่ครองคนรักระยะนี้ค่อนข้างให้โชคลาภเงินทอง ถึงจะมีการกระทบกระทั่งกันบ้าง ส่วนใหญ่จะเกิดจากตัวของคุณเอง ที่เก็บเอาเรื่องเก่าๆมาพูด ระมัดระวังในการคบหาเพื่อนและญาติพี่น้อง เรื่องเงินทองช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งให้ใครหยิบยืมนะคะสำหรับครึ่งเดือนแรกบอกแนวทางกันแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวแอดมินทยอยลงครึ่งเดือนหลังให้ฟังค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ประสบแต่ความสำเร็จพบแต่ความดีห่างไกลความทุกข์ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ